อ่ะ
เอาทำไมไม่ไปไม่ได้ถอย สวัสดีครับวันนี้ Land Rover EVOQUE นะฮะ ต้องบอกว่ารถคันนี้นะฮะ มีอาการมา remap แต่ว่า ก่อนที่มา remap เนี่ย คือรถอ่ะมีปัญหา ก็คือ ซ่อมไปแล้วเปลี่ยนอะไรก็ไม่หาย อาการคืออะไรอาการคือร้อนๆวิ่งอุณหภูมิสักพักหนึ่งพอเข็มความร้อนอยู่ครึ่งอ่ะไม่มีแรงเลย ขึ้นสะพานยังไม่ไหวนะฮะขึ้นสะพานยังไม่ไหวนะครับ คือหมดแรงนะครับขึ้นสะพานไม่ได้เลยนะฮะ แรงม้าน่าจะเหลือประมาณสัก ห้าสิบม้าหรือสามสิบม้านะครับคือมันไม่ไปนะครับเหยียบไม่ไปเลยนะครับ ตอนนี้เราแก้เสร็จแล้วนะฮะ แม่งไปปิวเลยเว้ยไม่มีควันด้วยนะฮะ เหยียบเบาๆ รู้เรื่องนะครับ ไปเป็นนะฮะนิ่มๆเลยนะฮะ ตอนนี้อุณหภูมิปกติเนี่ยอุณหภูมิประมาณนี้วิ่งไม่ได้แล้วนะครับวันนี้แก้อยู่สักพักใหญ่เลยนะฮะอาการนี้ไม่ง่ายนะครับต้อง มีความรู้พอสมควรนะฮะ คันนี้หลังจากเราจูนแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองวิ่งทดสอบกันนะฮะว่า หลังจากแก้อาการนั้นแล้วนะครับซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากรถวิ่งไม่ได้เลยนะฮะ แล้วการอัตราตอบสนองจะเป็นยังไงนะฮะ Land Rover EVOQUE นะครับตัวปีประมาณ สองพันสิบสาม สิบสอง แถวๆนี้ ขอวิ่งไปนู้นรอบหนึ่งนะครับปกติเนี่ยพอความร้อนครึ่งหนึ่งอะ วิ่งไม่ได้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยวิ่งดียัง เหยียบเบาเท้ามากนะครับเจ็ดสิบแล้วนะครับ ไม่ใช่กิโลนะไมล์นะ เจ็ดสิบไมล์แล้วนะเมื่อกี้ โอ้โหเบาเท้ามากเลยนะ ประหยัดเชื้อเพลิงแน่นอนโอ้โหประตูไม่แน่นเดี๋ยวก่อน อืมประตูนี่ผมทะเลาะกับประตูคันนี้เดี๋ยวก่อนขอจอดก่อนดีกว่า กลัวมันไอ้นี่ อ่า เดี๋ยวขอจอดก่อนนะ ผมชอบปิดเบานะฮะ ติดนิสัยปิดเบามาเลย อ่ะอันนี้รู้เรื่องนะฮะ โอ้โห ไปคนละคันเลยเว้ยทีแรกนี่ต้องเอาคนเข็นเลยนะฮะ อ่าฝ่ายจูนนะครับปิด DPF แล้วก็ แก้ปัญหา จากจุดที่เป็นอยู่นะฮะก็คือร้อนแล้ววิ่งไม่ไปนะฮะ Land Rover ตัวนี้ใครเป็นอาการอย่างนี้นะฮะ เปลี่ยนอะไรแล้วก็ไม่หายนะครับเปลี่ยนหมดหลายหมื่นก็ไม่หายนะฮะอาการนี้นะครับ ถามว่า รถสมัยเนี้ยคือมัน ต้องบอกว่าอย่างนี้นะฮะคือ มันก็ค่อนข้างทำยากนะครับช่าง ถ้า เอ่อต้องอัพความรู้กันหน่อยนะครับอ่าต้องมาอัปเดตรู้กันหน่อยนะถึงจะแก้ปัญหากับมันได้จริงๆผมว่ารถมันก็มันพัฒนาไวนะแล้วก็ทำให้ช่างเรียนรู้ก็บางทีก็ตามไม่ทันเหมือนกันนะครับ อย่างผมเนี่ยก็คือ ไม่ได้หยุดนิ่งนะฮะก็เรียนรู้ตลอดนะครับก็เลย แต่ก็ยากนะต้องบอกว่าอาการนี้แก้ยากนะไม่ได้ง่ายนะฮะอันนี้ขนาด <laughs> คือ ใช้เวลาสองวันนะแต่สองวันเนี่ยไม่ได้ทำเต็มวันถ้าทำเต็มวันน่าจะประมาณสัก วันเต็มๆอะ ตั้งแต่เช้าเย็นเย็นอาจจะเสร็จหรือไม่เสร็จก็สองวันนะฮะ อ่า อุ้ยเบาเลยวิ่งเบาเลยนะฮะ ไปปิวเลยอะ แสงนิ่มๆเลยอะ กลับรถก่อน Land Rover Evoque ก็จบแล้วนะอ่าเดี๋ยวพ้นไหมเนี่ย จะมีพ้นอยู่พ้นเนี่ย รถรุ่นใหม่น่าจะเลี้ยวแคบ โอเค ไปแบบชิวๆเลย โอ้ สบายมาก ปกติเนี่ย อ่าไม่ต้องวิ่งเนี่ยวิ่งประมาณเนี้ยจอดเลย จอดปุ๊บเป็นเลยนะครับอ่าเมื่อกี้ให้น้องไปลองหลายรอบแล้วบอกขี่ไงก็ไม่เป็นนะครับ อ่า วิ่งเบาเลยนะโอ้โหแตะเป็นมาแตะเป็นมา อือหือลั่นเลยเว้ย โอ้ยไปเก้าสิบไมล์แล้ว เก้าสิบไมล์นี่เท่าไหร่อ่ะก็คูณ หนึ่งจุดหก เข้าไปนะครับร้อยไมล์ก็ร้อยหกสิบนะฮะ โหวิ่งแบบว่าร้อยแปดนี่ขนมมาก คือเมื่อกี้แบบยอๆคันเร่งนะแล้วผมไม่กล้าเหยียบเพราะว่าตรงนี้คน ข้ามถนนเยอะนะ โหวิ่งร้อยแปดสิบวิ่ง แป๊บเดียวนะฮะ จบๆเลยนะครับ ช่วงนี้ลงรถยุโรปเยอะแต่รถญี่ปุ่นยังทำนะครับอ่าเดี๋ยวลูกค้ารถญี่ปุ่นเฮ้ยไม่มีไททันเลยนาวาร่า รีโวไม่มีเลยเลยไม่มากันนะฮะทำทำรถญี่ปุ่นเราทำนะฮะ โอ้ นุ่มจริงๆขับสบายลื่นเลยนะฮะ รี Flash แล้วจบเลยนะครับอ่า อันนี้อู่พันธมิตรเราส่งมาทำนะฮะก็ โอ้โห แม่งดึงหน้างัดเลยปกติเนี่ยไม่ต้องวิ่งไม่ไปแล้วนะครับ ไปต่อสั่งปลาหมึกไป เอาเอาวันนั้นสั่งแล้วต่อ เป็นหนวดอ่ะ
เออ
อ่าเอาหนวดใช่ปะ
เอาไม้ละสิบห้าบาทอ่ะ
ไม้ละสิบห้าบาท เอาห้าไม้ เดี๋ยวมาเอา ครับ
ย่างแห้งนะบอกเขา
ย่างแห้งๆนะครับ โอเคไปต่อ จบสมบูรณ์แบบนะครับ อืมโชว์นะเว้ย รู้เรื่องนะ รู้เรื่องเลย กำลังแบบ สบายสบายอ่ะ จบจบเลยนะครับ EVOQUE เสร็จสมบูรณ์แบบ รอบติดเท้าดิยังเร่งปึ๊บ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 เลย
เพราะว่าเขาได้ทำตอนแรกนะ
อ๋อ